วันนี้พาจะมาอ่านชื่อไดโนเสาร์ วันนี้พาจะให้พ่ออ่านชื่อไดโนเสาร์แล้วก็ฟังเสียงไดโนเสาร์นะครับ ไปครับ ชื่ออ่าน พ่ออ่าน
มาจิงกาซอรัส
เขาชื่อว่ามาจิงกาโซลัส
มา โอเค
กลัวไหมอ่ะ ถ้ามันอยู่นอกกรงนี่กลัวทีเล็กเลย โอ๊ยตัวนู้นก็
เดี๋ยวพ่อจะรีบถ่ายรูปนะ
อูลาโนซอรัส
พ่อ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าอูราโลซอรัส
แต่ว่ามันมีมีมีแผงตรงหลังมันนะ แต่ว่าไม่มีแผงมันจะมีหงอน เออเออ สามทำท่าสู้กับมัน ท่าสู้กับมัน เอามันไม่ร้อง ร้องใส่มันเลย เอา ยกขึ้นอีก มันไม่ออก มันรอกินแบบนี้ครับ
กลัวมัน
มันไม่ลุมนี่เหลือตัวเดียวแล้วนี่แล้ว ไม่มีตัวไหนมาลุมแล้วยกขึ้นยกขึ้น ยก
ยกตูดขึ้น
คว่ำ คว่ำขวดลง
อ่า
โอ้ยสีพ่อ
ทำไมอ่ะขึ้นมาดิ เลี้ยวลูกเลี้ยว เธอออกออกมาเลย เธอตรงท้องก็ได้ค่ะคนเดียวไม่ต้องพูด อ่า เธอออกมา <laughs> ไม่กลัวทำไมลูก
มันอยู่ร้องก็จะพา
หรอมันกลัวพาม
ตามหลัง
เอามาถ่ายรูปแล้ว
เรือ จะอ่าน ว่าอะไร
ลัมบิโอซอรัส
แม่
แปลกนะเราไม่เคยเห็น
ตัวอะไรอ่ะ
กินเนื้อมันเป็นสัตว์กินเนื้อ อุ้ยบามดูโอ้อันนี้มันโยกแรงนะ
ลองเข้าไปดูใกล้ๆดิ เฮ้ยมันทำไมมันโยกแรงอย่างเลย ลองเข้าไปดูดิ มันกลัวพามปะไปไป
ให้มันมอง
อุ้ยตามันกระพริบตาด้วยดูตามันแดงมากเลย
ไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น ไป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 